<laughs> เห็นมันยิ้มป่ะพลตะเกีย
อืม อันนี้ก็มีโอกาสแพ้ป่ะเพราะว่าเขา
ฮะตัวกูหายไปไหน
เอ้ยไม่แต่การ์ด เออว่ะ
มันไม่มีแอนิเมชันตีด้วยซ้ำอยู่ดีตัวก็หายไปเลย ถ้าเกิดยังไม่มีคำถามผมก็จะนั่งเล่น วี สอง รอ วี สาม ไปเรื่อยๆ ถ้า สิบ ไม่มาอีกที สิบสี่ หรือไม่ก็ สิบหก เลย เฮ้ ไม่ เดี๋ยวก็มาแล้ว น่าจะ ถ้าไม่มา สิบ ก็ สิบเอ็ด เนี่ยแหละ ส่วนใหญ่เขาจะเลทชั่วโมงหนึ่ง Madfish ไปไหนครับ Madfish ไปทำฟันครับ ดูได้จากรูปข้างล่าง ถ้าอย่างนั้นเราไปมีเดีย ใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Axie นะครับ ที่เป็นภาษาไทยก็คือ search คำว่า Medium แล้วก็ Madfish ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เรามีเพจนี้ที่คอยแปล announcement ทุกอย่างไว้อยู่แล้ว นี่เราก็มี Origin การ์ดตา แปลไว้การ์ดหู แต่ว่านี้ต้องกดดูทีละ part นะครับ นี่เราแปลไว้ให้เป็นภาษาไทยเลย อันนี้คือเอามาจาก AxieTech ใช่ป่ะครับพี่แฮม Move พวกนี้
ใช่ครับ
เรามาดูกันดีกว่าว่า
เป็นของ Axitec
ตัวจาก AxieTech จะราคาเท่าไหร่แล้ว ไม่มีใน Market ไม่มีใน ไม่มีในเซิร์ฟ ยังไม่มีใคร breed build นี้ได้ แต่ว่าไม่มีเลย ตัวไหน ตัวนี้ก็ นี่ก็ไม่มีอีกแล้ว อืม ไม่มีบิลไหนที่เขาแนะนำมามีใน ไม่มีในเซิร์ฟด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่ไม่มีใน Market นี่ มีตัวหนึ่ง หู หูพิการอีก บิลลี่เบอร์ ไม่มีใน Market เฮ้ นี่ ตัวเนี้ยมี ตัวนี้คุ้นๆกันอยู่แล้ว อนิโมเน่ เมื่อวันก่อนยังจุดศูนย์เจ็ดจุดศูนย์แปดอยู่เลย ตอนนี้จุดศูนย์เก้าแค่สองตัว ที่เหลือจุดศูนย์หนึ่งหมดแล้ว มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ปิดเกม Exit มาแล้วเว้ย
คนน่าจะแน่นนะ
หน้านี้ต้องมี password Password อะไรวะ
Password นี่ไงครับเมลไอ้ไอ้นี่ปะ
Marketplace
เออ Marketplace ใช่
นั่นแหละครับปัญหา ชิบหาย เอ้ย Basic Combo ไม่เราเก่งแล้ว Skip เด็กสายเกรียนครับ เห็นอะไร skip หมด Skip เราสายเด็กเกรียน ไม่รู้ อันนี้ยุ่งยาก Tutorial no skip ลูก
ภูมิไปโพสต์ลิงก์ใน Facebook สิลูก
โพสให้หน่อยสิ ทำฟันเสร็จแล้วเหรอ
โพสต์ไม่เป็นเสร็จแล้ว
เย่ พูดได้ปะ
ได้
เย่ มาช่วยหน่อย
พี่แฮมครับโพสต์ Facebook ให้หน่อยแวร์มิสติก
โอเคตอนแรกคิดว่าอ่าน อ่าน Origin มาเยอะแล้วนะ ตอนนี้รู้เลยว่า เออ กูไม่รู้เลยเลยนี่วะ
เอาสองตัวเลยไหมหรือเอาตัวเดียว
ตอนนี้เล่น Japan คู่อยู่อะ มันยังไม่มี skin เลยอะ
เจแปนไม่มี skin
และ Mystic มีเหรอ
ก็มันบอกว่ามีไม่รู้ว่ากูจะ screenshot ไปโพสทวิตเตอร์มึงดูให้กูหน่อย
เออ เอ้ยพลดู ดูตอนนี้ดิ Japan สองตัวนี้ก็สวยนะ
ทำไมวีวอร์ดมีเยอะจังวะ
ไม่รู้
ลองกดอ่านทีละอันไหม
ขี้เกียจเอาตรงๆ อุ้ย
มายัง
แป๊บหนึ่ง ส่งอันไหนมา นี่ไงมี skin
screenshot โลด
โคตรโหด
กูว่าคนวันนี้ตอนเล่นมีงงกันหมดอะ
โคตรงงอะตอนเนี้ย
แบบมีแพนอยู่หน้าสุดโอเคกูต้องเอาบีสตี
ว้าว summon มากันแพน
ถ้าหมดแพนตาหน้ามึงก็ไม่ได้ใช้ลิโทแวนดิ
ทำไมอะ
ก็มันก็ตายก่อนไง
No <laughs> ไม่เป็นไรแพนก็ยังอยู่ <laughs> รู้สึกโง่เลย
เนี่ยลิโทแวนมาพอดี
อืม ลืมดู เฮ้ย ได้ไข่หนานี้
อันนี้
ได้ Starter Axie หนานี้ Skip ลูก
เฮ้ยมึงไลฟ์อยู่มึง skip ทุกอย่างไม่ได้นะ
อยากโอเค arena ได้แล้ว yes แรงจะเจอใครไหมอ่ะ
One eternity later.
น่าจะเคลียร์ arena เร็วเกินอ่ะเอ้ยเคลียร์ adventure เร็วเกิน arena ไม่เหลือใครเลย เอ้ยเจอ เจอใครมาโทก้า นี่ไง meta สามปลาจริงๆด้วย เฮ้ย ส่งสติกเกอร์ได้ ต้องต้องยัด rune
ตอนนี้ยังไงก็ไม่มี rune ภูมิใช้ตัวไม่ต้องเพียวก็ได้ภูมิใช้ตัวเอาสนุกไปก่อนแต่พอ rune มามึงจะใช้ตัวพวกนี้เล่นไม่ได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวกูยัด rune ให้ตัวนี้เลย
ภูมิยังไม่มี rune ไม่เหรอภูมิได้มาแต่ชาม มึงภูมิกูถามตรงนี้เลยอันไหนคือ rune อันไหนคือชามภูมิ
นี่ rune มีแล้วเห็นไหม
รูนอยู่ในชาม
งั้น
ว้าว
ถ้าเป็นชามอันที่เพิ่มเลือดเฉยๆนั่น
rune อยู่ในชามมึงเมาเปล่า
ไม่กูไม่ได้เป็นคนพูดคน
ใส่การ์ดใบไหนก็ได้แต่ว่า
ใครใน Discord ไม่ใช่กู
เมื่อกี้ใครพูด rune อยู่ในชาม
หวางวะ
ฉันเองฉันเองก็เมื่อกี้หัวข้อมันคือชามอะแต่มันก็คือรูนอะ
rune คือใส่ในตัวชามคือใส่ในการ์ด
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่ไงสามปลาอีกแล้ว
อ๋อ
what the fuck
เอ๊ะ
ใครก็ได้คำของเขาเลย
ถ้าแน่จริงคราวหน้าใช้ ronin ตีใบแรกครับ
คอยร้อยหกห้า what the fuck
ค่อย ค่อยลบแตกคำถามสุดท้ายเกมมันแยกออกมาเป็นอีกเกมเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ยังต้องฟาร์มเกมเก่าอยู่นะครับเกมนี้เล่น beta เล่นฟรีเล่นสนุกสนุกเล่นฝึกไว้ก่อน
ไม่สนุกเลย
ฝึกไว้ก่อนไงเฮ้ยเดี๋ยวฟ้องจีโฮเลย
อันหนึ่งเอาตัวก่อน เรายื้อตัวนี้ได้
แต่ตัวนี้ตัวนี้เมวิสมีไว้ทำไม
summon ไง
เออกูรู้ว่ามีไว้ summon แต่ summon มาทำไม
จริง เนี่ยถ้าเป็น วี สองอะเห็นอย่างเงี้ย ยังไงเราก็แพ้ ฮ่าไทนี่ไดโนตีหกสิบน่ารัก
ไทนี่ไดโนตีหกสิบ
นี่ไง อยากเห็นไหม
แล้วถ้าไม่มีสลีปใช้ได้ปะอยากเห็นครับอยากเห็น
สลีปแม่งอย่างโกงเลย
แล้วก็ คอย
ก็ก็เออว้าวเลย
ตุ้มสองร้อยสิบห้า โอ้
เออลองลองกด craft ดูสักครั้งไหมครับ ดูเลเวลขึ้นเยอะไหมโอ้โห
โอ้โห
อะ
โอ้โหอย่าคราฟเลย
ไม่แต่มันต้อง craft เนี่ยครับมันบอกเนี่ยมันจะ unlock ตอนเวลสองสามมันบังคับ
มันต้อง craft มันถึงจะเวลไง
craft อ่ะเฮ้ยแต่ร้อยเดียวเองนะใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยแต่ว่านี่ไง
ได้สองร้อยใช่ไหม
craft อันนี้ก็ได้ อะไรมาวะเนี่ย ไม่ใช่คลาสที่ดี
คือมันไม่ มัน random มัน randomize เหรอ
ใช่นี่ไง
มันไม่ใช่ target หรอว่าเราจะ craft อะไร
นี่ไงนี่ไง นี่ไง rune ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ charm เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จะเกมว่ะ เปิดกัชชา
ไอ้เหี้ยอันนี้พันหนึ่งนี่ไงโคตรโคตร burn mechanic อะพูดเลย
นี่ไงเดี๋ยวแล้ว
โคตร burn mechanic อะ
ไออันไออันไออันซ้ายเท่าไหร่อันขวา
craft จริงไอฟรีร้อยหนึ่ง เราไม่ได้
ไอไลฟ์เฟซบุ๊กเลย
เราไม่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กใช่ป่ะคน
มึง มึงเป็นคนไลฟ์ฟูมเผื่อมึงไม่ดู
ใช่ถ้าเกิดจะไลฟ์สองที่คือต้องยิงสองที่นะ
จริงเหรอ
แต่ทำไมยังไม่เห็นเทพชาใน leaderboard เลยครับ
เทพซ่าอ่านอยู่ไง เดี๋ยวมาทีเดียว
ศึกษาอยู่ใช่ไหม แล้วก็แบบได้ปุ๊บก็ตุ้มเลย
ใช่ เดี๋ยวเทพซ่าห้าคนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงเลย
ได้ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนทีมมา
ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่หมายถึงมึงอะไม่ได้เปลี่ยน
ดู
อันนี้น่ารักมาก
ดูหัวดูหัว
อันนี้งันงันนะ เอ้ย เออ น่ารักอยู่ดี แต่ว่าอันนี้น่ารักมาก แล้วไอ้นี่ทรัง
ตีมันดิ
เอ้ามันไม่ตีทุกคนเหรอ
หึ
เอาเอา
อ้าว
ใส่ท้อนอยู่ไงไหม
ไม่แต่การ์ดชับบี้มัน target every every ตัว
ใส่ท้อนอยู่โดนตัวเดียว
โคตรโกง
เชี่ย
<laughs> โคตรโกง
สรุปแล้วมาวิททำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้ครับ ยิ่งเอาไปวางไว้หลังสุดนี่โคตรโง่เลย
ยืน
อะไรคือ confuse
เดี๋ยวตาหน้ามึงก็จั่วได้เอง เออ แล้วทำไมกลัวมาวิชไปไว้หลังสุดวะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะสามตัวนี้มันยืนหน้าสุด
เพราะพี่จัดทีมสามตัวอยู่หน้า
ข้างหน้ามันใช่ข้างหน้ามันไม่มีที่ยืน
เย่
แต่มันน่ารักอ่ะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วทำไมตัวนั้นตายวะ
มันใช้เลือดเจ็ดสิบห้าในการ summon ครับ
อ๋อ
คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
ก็คุ้มนะ <laughs>
คุ้มดิเสียเลือดหนึ่ง เพราะว่าเลือดมันเหลือแค่หนึ่ง เดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับ ตีสามครึ่งแล้ว ตีสามแล้วยังไม่ครึ่ง แต่ว่าใครมี
นะ
ก่อนไปก็ปิดเหมือนเดิม ใครมีอะไรก็ถามได้ใน
เจอกัน
Discord หรือไม่ก็ใน Facebook ของเรานะครับ น้ำหนึ่งง่วง พูดไม่ค่อยถูก ก็มี คิว อาร์ code ลิงก์อยู่ข้างล่างขวานั่นแหละ
<chuckles>
สแกนได้เลย เดี๋ยวก็มี list ขึ้นเองว่าอยากไปไหนก็ได้ Discord Facebook มีอะไรอีกวะ มีแค่ Face- Facebook กับ Discord ปะ
เอ่อ Twitter
เออ Twitter นั่นแหละครับ ก็
นั่นแหละครับใช่
<laughs> เอ้ย หวังจะไลฟ์ต่อปะถ้าหวังไลฟ์ต่อเราไม่
มีวีเค มีวีเคไหม
end เราไป end ใน
มามามา
โอ บี เอส ก็
มามามา
จากไปแค่นี้ เดี๋ยวเราน่าจะกลับมาอีกทีตอนเย็นๆประเทศไทย ก็คือขอไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวตื่นมาไลฟ์ต่อ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ในไลฟ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปหวังหลิง หรือว่า Mad Bob Tail ก็จะไลฟ์ต่อ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ แม่บ๊อบเทลกำลังหาวิธี แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ภูมิต้อง stop stream ก่อน